กลอนดอกคูณบานสงกรานต์เศร้า แต่งขึ้นมาใหม่ เป็นกลอนเทศน์ผู้เดียว เทศน์เบ็ดเตล็ด เทศน์ผู้เดียว กลอนนี้สงวนลิขสิทธิ์ ห้ามนำไปคัดลอกก่อนได้รับอนุญาต นอกจากผู้ได้รับอนุญาตแล้ว
บัดนี้ ดอกคูณบานสงกรานต์เศร้า ชีวิตเฮาได้พอผ่าน ประวัติศาสตร์สงกรานต์ที่เคยมีได้ค้างสิ้น 2 ปีแล้วที่ห่างหาย กาลเวลากันล่วงย้าย จากปีใหม่ได้เปลี่ยนโลก ตกมาถึงสงกรานต์กะห่างหายบ่มีจ้อย เหลือแฮงคอย เหลือแฮงเฝ้า พอพ้นจากเก่าแก่ เคยรดน้ำดำหัวจากพ่อแม่ ประเพณีตั้งแต่เก่า ได้สรงน้ำดอกราพร ตก พ.ศ. 63 64 โรคโควิดมันมาก่อน มวลหมู่ชาวประชา คนบาปหนานั้นมีหลาย พุทธองค์เคยจะเว้า ดอกคูณบานสงกรานต์เศร้า ประเพณีไทยเฮาใกล้สูญสิ้นเหลืออายกลิ่น คนละไทยเฮาทั่วแผ่นดิน เคยได้ทำอยู่บ่เว้นละ 2 ปีแล้วได้ห่างหาย ดอกคูณบานสงกรานต์ย้าย ตกปีใดก็คือเก่า พวกลูกหลานกันไทยเฮา ว่าสิคืนสู่กำอีสานปุ้นดอกบอนเนา ดอกคูณบานสงกรานต์เศร้า ชาวไทยเฮาก็ใจอ่อน เคยรดน้ำดำหัว ดอกขอพรจากผู้แก่ผู้เฒ่าเดี๋ยวนี้กะบ่มี ดีบ่ดีใครคืนบ้าน ฮอดปีใหม่สงกรานต์ให้คืนบ้านยามพ่อแม่ พวกแกลาคนเก๋ คิดฮอดลูกเลนเต้าผู้ไกลข้างทางสถาน คิดฮอดเด้อ อยากกลับคืนสู่บ้าน อยากไปเล่นสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ ประเพณีดอกไทยไทยวัฒนธรรมที่อ่อนน้อมซ้อมแล้วได้ห่างหาย ย่านหลายเด้ อย่านประเพณีนี่ล่วงยายบอกกลับ กายมาคือเก่า กวบผู้แก่ผู้เฒ่าได้คงแล้วกะท้อของนะ คิดฮอดลูกอ่อนน้อยผู้ที่อยู่กันเมืองหลวง เสียงชะตา ไปกับดวงเอาเหือเฮกเลกเงินก่อนนะฮอดสงกรานต์อยากมาฟ้อน สนุกสนานกับพ่อแม่ อยากกลับคืนมาเฒ่าแก่กลับมากราบตากราบเฒ่าสองเฒ่าพ่อแม่เขา โอ้ ดอกคูณเลี้ยงบ้านคือสงกรานต์ในอดีต เจอโควิดสงกรานต์ก็ขาดหาย เคยรดน้ำขอพรจากตายาย ถ้ารอดตายปีหน้า ค่อยว่า กัน เคยขอพรจากคนเฒ่าเคยรดน้ำดำหัวจากพ่อแม่ปีนี้โคกเงียบจ้อยบอกห้อยไข่กะบ่ปานนะ บ่ได้กลับตาบ้านเป็นปีใหม่หรือสงกรานต์ปีใดก็คือเก่า พระอาจารย์ประจวบนอนาบุญ แต่งกินก่อนบอกเล่าให้คนเฒ่าดอกลาฟัง แม่ใหญ่เอ๋ ย ข้ามันผิดพลาดพลั้ง อภัยโทษอย่าถือสาเด้อโยมเด้อ อุเบกขาธรรมาใส่ใจเอาไว้ หลานประจวบแต่งกลอนบอกให้ บ่หวังใจสิไปแข่งแกงเป็นบท เทศน์แหล่พอได้ฮ้องเป็นวาดเสียง สามธรรมาสน์โยมกะพอฟังรู้เรื่อง มีหลายบท มีหลายองค์ มีหลายเสียงหลายคณะ แต่เทศน์กันไปแล้ว เทศน์ผู้เดียวนี่แล้ว ปัจจุบันมันหายาก สามธรรมาสน์ หากว่าโยมบ่พร้อมก็พอได้เรียกหานะ มีศรัทธากะให้เอิ้นหลานประจวบบังเน หากศรัทธาพ่อแม่ยังคิดถึงอยู่บ่แล้ว ก็พอได้เรียกหาโล
087 509 1769 ตอดๆ พุ้นนะ คักบ่
กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆ เพลงเขาเคยเนาะดังก้อง หลานประจวบพอดังอีกจักเทื่อ หากโยมพ่อโยมแม่ มีศรัทธาใกล้เอิ้นเชิญเด้อ อีแม่ โอ้